ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวัน ที่หวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้อง FC ครับ วันที่ 24 นะครับ วันพุธที่ 24 เมษายนนะครับ 2567 นะครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ลาวพัฒนานะครับเนาะ ของท่านอาจารย์นะครับอ.ปากน้ำนะครับพี่น้อง FC มาแล้วนะครับเด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ แตกตรงๆครับพี่น้อง FC ครับเลข3ตัวมาตัว <coughs> ครับเลข3ตัวมาตัวกับ เขา2คู่นะครับพี่น้อง FC ครับสูตร อากาศยามมื้อเช้านะครับ แล้วก็ มารอลุ้นตัวเลขเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็สิมาตัวใดนะครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ มาแล้วเด้อครับเด้อ ครับชมบรรยากาศนะครับดอกไม้สะก้อนยามมื้อเช้า เอาความสดความชื่นเขา มาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนพี่น้อง FC ก่อนสิไปรับตัวเลขแนวทางไปชมตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนานะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ เพิ่นได้เกือบถึงล้านเด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนานะครับ เกือบล้านแตกนะครับเนาะ ครับเพิ่นดีใจแห้งนะครับเนาะ ดีใจแห้งนะครับว่าเจ้าของได้ เลข เพิ่นเข้านะครับชุดวินนะครับ ชุดวินชุดเน้นนะครับพี่น้อง FC เพิ่นก็โชคมันเกือบล้านเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับพี่น้อง FC สิมาตัวใดนะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เอาชมบรรยากาศไปก่อนแล้วก็ ยามมื้อเช้าอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะเราเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับพี่น้อง FC เอาสิโชว์ผลงาน ให้ <coughs> พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาออกตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผลหวยลาวพัฒนาออก ครับงวดประจำวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ169490นะครับ169490เลขล่างออก94ครับพี่น้องที่ เอาเพิ่นโชคมันตัวใดเนาะครับเนาะมาเบิ่งมาชมนะครับ ครับเพิ่น ลงทุนเองเลยเด้อพี่น้อง FC ครับลาวพัฒนาท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ เข้าที่90ตรงๆนะครับ เพิ่นจัดหนักคือตัวตรงนะครับพี่น้อง FC ครับส่วนเลข3ตัวมาตัวนะครับ มา2ตัวนะครับ ครับเด่น1กับ9นะครับเนาะ1ไปขึ้นอยู่แถวหน้านะครับก็คือ169นะครับ ไปออกคู่หน้านะครับเนาะ ครับส่วนสุดจับคู่ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะมา10 13 15นะครับ90 93 95กัน03กับ05ครับดีใจน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะท่านอาจารย์เพิ่นโชคมันนะครับ ครับแล้วเพิ่นก็ โอนเงินมาทำบุญซอยนะครับเสี้ยนนาดีแล้ว สั่งองค์พระเมียธรณีเนาะครับเนาะเพิ่นก็โอนเงินมาให้นำนะครับ เซียนนาดีก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้จนกว่าจะพอนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้สิมาตัวใดเนาะครับเนาะเขาไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ครับชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง FC ครับสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็เฮาจังค่อยไป ชมตัวเลขแนวทางนะครับงวดประจำวันที่ 24 นะครับวันพุธที่ 24 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ เอามาลุ้นมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้สิมาตัวใดนะครับ โอ้แตกของเพิ่นนะครับพี่น้อง FC แตก90ตรงๆนะครับ ครับหลังจากเลขออกแล้วนะครับเนาะท่านอาจารย์โทรมาก่อนหมู่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเอ้าเซียนนาดีลงตัวเลขถูกตัวเหมือนได้ว่า <laughs> ยุดจุดเก่าครับพี่น้อง FC เกี่ยวก้อนนะครับเซียนนาดีลงผิดเพิ่น จมให้เซียนนาดีอย่างขนาดเลยพี่น้อง FC เพิ่นว่า พี่น้องเข้าผิดหวังพร้อมนะครับ ครับรอบนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้อง FC รอบก่อนเขียน 41นะครับเลขออก42แต่ว่าเพิ่นให้มา42เซียนนาดีไปเขียน41อยู่จุดนี้ครับจุดเก่า เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ครับรอบนี้สิมาแตกอีกบ่นะครับพี่น้อง FC มาลุ้นกันนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง FC ครับไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันพุธนะครับ เมษายนนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ โอ้ยเป็นหวัดพี่น้อง บ้านก็ไปหาหมอนะครับ หาหมอแล้วก็ บอกทำคลิปต่อนะครับเมื่อวาน3ตัวมาตัวนะครับ3ตัวมาตัว ครับรอบนี้มาตัวใดนะครับ มี3มี2มี1นะครับ มี3มี2มี1ครับพี่น้องซี่ วิ่งเด่นนะครับเนาะ บางที่ก็เขาตัวร่องเด้อพี่น้องซี่ วิ่งเด่นที่2กับ1ครับ เอา2กับ1ครับเลขวิ่งเด่นของท่านอาจารย์มาแล้วนะครับเด้อบัด เด่นแล้วครับ เด่นที่2กับ1เอารอชุดจับคู่นะครับพี่น้องซี่20นะครับ21นะครับพี่น้อง FC 27นะครับ10 17 19เอามีตัวกันนะครับสูตรเดิมสูตรเก่านะครับของท่านอาจารย์ทั้งเบิด8คู่คือเก่า ครับกันนะครับ ครับสำหรับตัวกันนะครับเขาดูอยู่ได้พี่น้องพี่ บ่เขาตัวเด่นกับเขาตัวกันนะครับ37นะครับ39เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง FC ใส่สีน้ำเงินนะครับ จังค่อยพี่น้องเฮาค่อยบ่ตาลาย ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับ ครับวันพุธที่ 24 เมษายน 2567 นะครับลาวพัฒนาอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ 3 ตัวมาตัวนะครับ มี 3 มี 2 มี 1 นะครับ วิ่งเด่นที่ 2 กับ 1 ครับวิ่งเด่น 2 กับ 1 นะครับ พี่น้อง FC ครับโอ้ยเพิ่นถือคักถือเนี่ยครับพี่น้อง FC ของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับเพิ่นบ่ซื้อเลขผู้ใดนะครับเพิ่นลงทุนแต่ตัวเลขของเพิ่นนะครับ เขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับเพิ่นวางสั่นเนาะ ครับจะบ่ได้เปลืองงบประมาณนะครับ ครับรอบนี้มา 20 21 27 แล้วก็ 10 17 19 ครับพี่น้อง FC ตัวเด่นนะครับหลัก 2 กับหลัก 1 ส่วนตัวกันนะครับมี 2 หางนะครับเนาะก็37 39 ครับพี่น้อง FC ครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง FC ครับ แล้วก็เซียนนาดีก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับได้ลงให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะครับได้ไปเบิ้งไปลุ้นไปชมนำกันนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ